นี่มันคือ map อะไร ดูจากรูปแล้วน่าจะเป็น map ผีนะ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ มีไอตัวแบบดำๆฟันขาวๆว่าหลังมันตัวอะไรวะนะแอบดูน่ารักเลยเนี่ย แถบ map นี้นะครับ มีชื่อ map ว่า Doors ฮะ เล่นได้ทั้งคอม Xbox และโทรศัพท์ฮะ ดูเป็นเกมผีแน่นอนดูแบบน่าสนใจมาก ขอลองเข้าไปเล่นหน่อยละกัน ดูดีว่ามันจะเป็นยังไง อุ้ยมีคำเตือนด้วย โอ้โห มีแบบคำตรงคำเตือนอู้บรรยากาศแบบแอบน่ากลัวนะ คือแบบห้องมันมืดมาก เกมผีแน่นอนให้เดานะ คือเกมผี1,000,000%อุ้ยแล้วทำไมมีลูกตาข้างในนั้นด้วย มันต้องเป็นเกมผีแน่นอน100%แล้วเล่นไงเลยทีนี้ โอ้ มี item ไม่ซื้อด้วย อุ้ยแล้วตังค์หลุดมาจากไหนเนี่ย8,900อยู่ดีก็มีตังค์เฉยไม่เคยเล่นเลยนะเนี่ย เล่นครั้งแรกครั้งแรกจริงๆ แล้วแบบมันมีตังค์มา แล้วมันคือมีอะไรเนี่ย มี item วิตามิน อ๋อ เป็น item มีขาย item ด้วยนะครับ ก่อนเราเริ่มเกมใช่ปะเฮ้ยเจ๋งเจ๋งเกมดูแบบน่าสนใจมาก นี่แบบมันจะมี อุ้ยภาพแอบสวยนะ ภาพสวยมาก ภาพสวยมาก โอ้ เป็นโรงแรมแบบยังไงอะแล้วทำไงต่อเนี่ย อุ้ยประตูหนึ่งอุ้ย เอ้าอ๋อประตูล็อก โอ้แม่ ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าประตูข้างหน้ามันล็อก อุ้ยภาพแอบสวย อุ้ยมีตู้ด้วย มีตู้แบบนี้แสดงว่ามันต้องให้แอบผีแน่นอน น้องๆว่าปะมันต้องให้แอบผีแน่นอน อุ้ยตู้ให้เยอะด้วย มีตู้แบบเยอะแยะไปหมด แต่ที่ประทับใจคือแบบภาพสวยมากนะภาพแบบค่อนข้างสวยมาก อุ้ยมีลิ้นชักด้วยเปิดได้ไหมเนี่ย อุ้ยเปิดได้ด้วย อุ้ยได้ item ว้ายได้ item ผมไม่ต้องซื้อคือแบบไม่ต้องซื้อ item คือเขามี item ให้เราหรอกอุ้ยไม่บอกไปรู้เลยนะเนี่ย คือมี item หาได้จากการแบบเก็บกล่องด้วย โอ้ยตรงนี้ก็ไม่ต้องซื้อก็ได้นะไม่ต้องซื้อก็ได้นะ item เอามาเก็บกล่องเอาอะไรอย่างงี้ก็ได้แล้วอ่ะเออใครที่แบบซื้อไปนี่เสียดายตังค์แย่เลย อุ้ยห้องมืดอ้ายมันมีห้องมืดด้วย oh my god พระเจ้าจอร์จอ๋อคือแบบห้องบางห้องมีห้องมืดด้วยอุ๊ยอ้าตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตกใจมันคือตัวอะไรอ่ะฟันขาวยีเลยอุ้ยว่าแล้วมันจะเป็นเกมผีตกใจเลย oh my god แล้วคือมันให้ตู้เรามาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เห็นมีผีเลยว่าอ๋อดูว่ามันต้องแอบไปตัวเมื่อกี้เปล่าวะไม่รู้เหมือนกันอุ้ยดูเล่นง่ายนะเอาจริง ดูแบบเล่นง่ายอุ้ยทำไมไฟกระพริบอะไฟกระพริบทำไมอะตกใจหมดเลยนึกว่ามีอะไรอุ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะอุ้ยตัวอะไรอะอุ้ยตกใจ oh my god เอาตุยเลย รู้สึกว่าเหมือนคุณจะมีปัญหากับลัสอ๋อมันชื่อลัสเดอตัวเมื่อกี้แสงไฟกระพริบก่อนที่มันจะมา ก่อนที่ไฟกระพริบให้ไปหาที่ซ่อนไว้อ๋อว่าแล้วมันมีตู้ไว้ทำไมเอาไว้แอบลัดนี่เองอ๋อคือแบบว่าถ้าไฟกระพริบให้เราเข้าตู้ใช่ปะโอ้ไม่บอกไปรู้เลยนะเนี่ยโอเค เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วรู้วิธีการเล่นแล้วโอเค ถ้าไฟกระพริบให้เราแอบตู้โอเค get ละมาเอาใหม่โอเค item ไม่ต้องซื้อนะครับในเมื่อเราหา item จากกล่องได้นะครับก็ไม่จำเป็นต้องซื้อเนอะเราก็แบบเปิดกล่องเปิดลิ้นชักเอาเดี๋ยวก็หาเจอแหละมาเริ่มใหม่จากด่านหนึ่งใหม่ว่ะวิอ๋อด่านเหมือนเดิมเลยอ่ะไม่เปลี่ยนแปลงเนาะโอเคเอาแล้วทำไมห้องมันไปทางมันไปต่อไม่ได้อ่ะมันไม่มีทางให้ไปต่อมันมีแบบอะไรแบบบังเราอยู่ตรงนั้นทำไงต่อวะเนี่ยทีเนี้ยมีอะไรมีปุ่มอะไรปะเนี่ยอุ้ยไม่มีอ๋อเข้าตรงนี้หรออุ้ยเข้าใช่ด้วยอุ้ยใช่ตรงนี้ด้วยโอเค เราต้องทำยังไงต่อต้องหาสวิตช์ป้าเพื่อเปิดประตูนั้นอะให้เดานะนี่ไงอันนี้ปะใช่นี่ปะ อุ้ยใช่ด้วยอ้ายอุ้ยเล่นครั้งแรกก็ตึงเลยครับรอนดอนอุ้ยพี่แบบไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย ไม่เคยเล่นจากที่ไหนมาก่อนเลยนะเนี่ย YouTube ก็ไม่เคยดูนะ map Doors เนี่ยเล่นครั้งแรกก็แบบมาได้แบบ รู้สึกแบบอัจฉริยะมากตอนนี้อุ้ยห้องล็อกห้องล็อกอีกแล้วต้องหากุญแจใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอ้าเจอแล้วโอ้ my god อุ้ยไม่มีของ แต่ได้กุญแจอุ้ยเริ่มเล่นเป็นแล้วเริ่มเล่นเป็นละ เริ่มเล่นเป็นละอุ้ยเป็นเล่นง่ายนะแอบไปยากประตูที่9แล้วเนี่ยมันมีถึงประตูที่กี่ใครแบบใครที่แบบดูนะครับว่า map Doors เนี่ยมันมีถึงประตูที่กี่นะครับก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับไม่รู้จะไปถึงประตูจบหรือเปล่านะ พยายามอุ้ยได้ไฟกระพริบแล้ว อย่าเพิ่งกดมันมา อุ้ย อะไรอะ อะไรอะ ฮะ เก็ตอะไรนะ เอา เดี๋ยวนี้ออกจากตู้เอามีบางสิ่งบางอย่างหยุดคุณอยู่ออกจากการซ่อนเอาเข้าตู้ไม่ได้ด้วยอ๋อเข้าใจแล้วถ้าเราแอบตู้นาน เราจะแบบโดนถีบออกจากตู้เว้ยไม่รู้ใครถีบออกมา อยู่ดีก็ถูกเด้งออกจากตู้เฉยเลยประตูที่15แล้วก็คือออกมา อะไรอะเฮ้ยมันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะเฮ้ยตัวอะไรอะมันคือตัวอะไรอะ แล้วเราต้องทำไงเนี่ยเราต้องไปอย่างนี้ยังไงอะเฮ้ยเอามาอยู่ข้างหน้าเฉยเลย เฮ้ยมันอยู่ข้างหลังอ๋อมันจะสลับไปหน้าไปหลังเว้ยคือวิ่งไปก่อนแล้วกันมันมามันทำไงต่อ วิ่งมันไปไหนแล้วอ่ะอุ้ยไปทางนี้หรอทางนี้ปะ อุ้ยง่ายเกินไปไหมอ่ะอุ้ย เล่นครั้งแรกก็มาถึงนี้แล้วครับนอนๆอุ้ยสบายมากดูดิ โอ้ my god ไอ้ อุ้ยเจอทำไมเจอในห้องมืดอ่ะโรงแรมแจกค่าไฟบ้างไหมเนี่ยห้องแบบมืดมืดนะเจอในห้องดีแล้วแบบเจอไฟฉายมาอะไรอย่างงี้ อุ้ยสบายห้องสว่างละอ๋อคือมันไม่ได้มืดทุกห้องใช่ปะมันจะมีแบบบางห้องที่แบบมืดบางห้องที่แบบสว่างอะไรอย่างงี้แล้วเจอห้องมืดอีกละตอนนี้พี่เริ่มเล่นเป็นแล้วนะครับพี่เริ่มเล่นเป็นแล้วคือง่ายนะแอบไม่เล่นยากเล่นไม่ยากนะครับถ้าไฟกระพริบให้แอบตู้ ถ้าแบบเจอผีที่ตัวสีฟ้าๆก็ให้เดินไปหน้าถอยหลังนะครับอย่าไปโดนตัวมัน ประมาณนี้ก็ไม่ยากนะอุ้ยไฟกระพริบอีกแล้วมันมาใช่ปะเข้าตู้ก่อนเลย อุ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ วิ่งไปวิ่งมาตอนนี้เราอยู่ที่ประตูที่เท่าไหร่เนี่ยประตู28มันมีลูกตาโผล่มาด้วยคืออะไรอ่ะ ตกใจหมดเลยนึกว่าอะไร อุ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะฮะมันคืออะไรอ่ะเอาทำไมลูกตามันไม่มีแล้วอ่ะตอนแรกมันมีลูกตานะเดินไปเดินมาลูกตาหายไปเฉยเลยคือมันเป็นห้องอะไรสักอย่างอุ้ยอะไรอ่ะมันคือตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะอุ้ยบอสเหรอเจอบอสแล้วเหรอจริงปะเนี่ยตาจบปะเนี่ยจบปะเนี่ย ไปทางไหนอ่ะ ไปทางไหนอ่ะทางนี้เหรอโอ้ยตัวนี้ไงนี่ไง ไปทางไหนต่อ ทางนี้เหรอโอเคถูกได้อยู่ โอเคอุ้ย โคตรเก่งอะครับโคตรเซียนเลยครับน้องไปทางไหนต่ออะทางนี้ปะอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว อ๋อโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจวิธีเล่นแล้วให้เราตามแสงสีฟ้าไป นี่ไง อุ้ยง่ายเกิน อุ้ยอะไรเนี่ยมีมือด้วย โอ้มีมือแบบอ้าอุ้ยโดนอะไรอ่ะเออ จะตุยไหมเนี่ย อุ้ยรอดรอด อุ้ยผ่านแล้วไอ้ อุ้ยคือเล่นครั้งแรกก็คือผ่านแล้วอ่ะนี่ขนาดเล่นครั้งแรกนะเนี่ยครั้งแรกจริงๆนะครั้งแรกจริงๆเนี่ยนะคนดูไม่เคยเล่นที่ไหนมาก่อนเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ประตู 45 แล้วนะครับค่อนข้างที่จะแบบมาไกลมากมันจะมีสุดสิ้นสุดอุ้ยไฟกระพริบอีกแล้ววะมันจะมีจุดสิ้นสุดไหมเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ประตู70 กว่าๆแล้วอ่ะ มันจะจบที่ประตูเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เลยอ่ะอุ้ยตัวโอ้โหน่ารัก น่ารักมากผีนี่แอบน่ารักนะเนี่ย อุ้ยทำไมประตูนี้มันไม่เหมือนอันอื่นอ่ะเฮ้ยเป็นด่านบอสแล้วด้วยจะจบแล้วเหรอ คือจะอันนี้เป็นด่านบอสแน่เลยจะเล่นจบแล้วแน่เลย อุ้ยบอสจริงด้วยโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นเราจะเล่นยังไงเนี่ยต้องเล่นไงอ่ะ ผมต้องเล่นยังไงวะเนี่ยทีเนี้ย คือมันต้องทำยังไงต้องหาประตูปะหาประตูปะ ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเมื่อกี้ผีมันไปทางนู้นเราเดินทางนี้ก่อน แล้วต้องเล่นยังไงเนี่ยอุ้ยเล่นไม่เป็นเลย ต้องทำยังไงอ่ะอุ้ยวะ มันอยู่นู้นมันอยู่นู้นต้องจูบไปเนี่ย นี่ไงประตูอุ้ยทำไมมันล็อกอ่ะ อ๋อเหมือนเอ้ยเฮ้ยเหมือนว่ามันเหมือนว่าเราต้องหารหัสนะ เหมือนเราต้องหารหัสนะครับถึงจะแบบเปิดตรงนี้ได้แล้วรหัสหาจากไหนล่ะทีเนี้ยหาตามนี้ปะ ไม่มีอุ้ยนี่ใช่ปะอุ้ยนี่ไงเจอแล้ว ต้องหากี่อันอ่ะมันมีกี่อันนะ หนึ่งอุ้ย5 6อันต้องหาสมุด6เล่มใช่ปะ ไปเลยจูมึงมาพี่มันเดินมาระวัง อุ้ยนี่ไงเจอแล้ว อู้ มันมามันมามันมา เอา ทำไมตุยอ่ะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับการเล่น map Doors ครั้งแรกนะครับแล้วก็รู้สึกแบบตื่นตาตื่นใจแล้วก็สนุกมากนะมันต้องมี EP 2ต่อแน่นอนนะครับเดี๋ยวพี่จะมาเล่นให้จบด่าน50เลยละกันนะครับด่านบอสมาดูกันว่าพี่จะสามารถชนะด่าน50ได้หรือเปล่านะครับไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้พี่ไอรอนด้วยละกันนะครับผมใครชอบคอนเทนต์นี้นะฮะก็ฝากกดให้ด้วยนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you จุ๊บหมวบ๊ายบาย